So he wants me to retrieve the amber,
เขา ต้องการให้ฉันเอาแอมเบอร์กลับคืนมา มันคือวัตถุ
an object of ill omen.
แห่งลางร้าย
What terrible actions will be done in its name,
มันสร้างความเลวร้ายอะไรได้บ้างภายใต้ชื่อนี้
and who will pay its dark cost?
แล้วใครจะเป็นผู้ชดใช้ความเลวร้ายของมันล่ะ
Because in this world,
เพราะว่าโลกนี้ มีคนต้องชดใช้อยู่เสมอ
someone always pays. Best not to ask who or
คงดีกว่าถ้าไม่มีใครถามว่าใครหรือว่าทำไม
I understood that.
ฉันเข้าใจสิ่งนั้นดี มันทำให้ฉันสงบ
Made my peace with it. Until that one night in Raccoon City
จนกระทั่งในคืน หนึ่ง ที่แรคคูนซิตี้
changed
ทุกอย่าง
everything.
ก็เปลี่ยนไป เยเดอร์ปฐมบทของ part ที่2นะผมมาลุยกันแบบต่อเนื่องกันเลยครับ ไม่เป็นการเสียเวลาคนดูให้รอนานนะครับ จัดให้อย่างรวดเร็ว เอาครับ อ้าวเปิดหัวเรื่องแล้ว Separate Way กับเอดานะครับผม ใน chapter ที่2ครับ มา โผล่มาอีกที่ละออกมาจาก ปราสาท
I'm heading to meet Luis at the rendezvous point.
ตอนนี้ฉันกำลังไปหาหลุยที่จุดนัดพบนะ
I'm seeing increased movement
ฉันเห็นว่าพวก Los Illuminados เนี่ยมันเคลื่อนไหวแล้วมากขึ้นนะ
Illuminados.
ระวังด้วยล่ะ
Copy.
รับทราบ
Ada out.
เอดาเลิกกัน เอาแล้ววะ ไม่ทันไรก็บอกเลิกกันอีกแล้ว
Almost at the church.
เกือบจะถึงโบสถ์อยู่แล้ว อ้าว โบสถ์อยู่ไม่ไกลอะไรประมาณนี้ เอาละครับ เจอเหยื่อ ลายที่หนึ่ง เก็บมันซะ โอเค เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่พยายามเปิดตัวอย่างอลังการมากมาย โอเค โหนไปทางนู้น แหมลูกเล่นมันเยอะ ผมชอบนะ ลาก่อนคุณป้า เอาละเก็บมา เพชรสีแดง เปิดตุ่ม แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น ปึ๊บ มา เตะแม่งกระเด็น <laughs> เสียบเข้าไปที่คอ เรียบร้อย โอเค จบไป โอเค สมุนไพรก็ไม่มีครับ ใช้หมดไปเมื่อ chapter ที่แล้ว <laughs> โหดร้ายเหลือเกิน เฮ้ย มีอยู่นี่หว่า1อัน เดี๋ยวผสมเอา โอเค จะได้ อย่างน้อยกันเหนียว ใช้เลยแล้วกัน เดี๋ยวแม่งโดนตบทีตายขึ้นมา <laughs> อะไรก็ไม่รับประกัน เดี๋ยวเรามันหันหลังแป๊บ นั่นแหละ สวยมาก ชะตาขาดแล้ว ลาขาด <laughs> มีตัวอะไรกำลังจะพังประตูเข้ามาจากด้านขวานะครับ ได้ยินเสียง แต่ถ้าเรายังไม่ลงไปตัวนั้นก็ไม่เป็นไรนะผม แน่ได้ยินเสียงระเบิดติดๆอันนั่นแน่เกือบไป ไม่ได้แดกครับ โอเค สมุนไพรอีกต้นหนึ่งขอบคุณมาก ต้องการมากครับ โดนแม่งทุกดอกกับผมอะ <laughs> อะไรที่มัน ยิงมาไกลๆนี่คือผมโดนหมดทุกดอก ไม่ต้องห่วง ยาจำเป็นมากเพราะฉะนั้น เอาละไปเรียกมันเข้ามาแล้วกัน เอาละพังเข้ามาแล้วเอาระเบิดไปกิน ช่างเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นจริงๆ <laughs> อบอุ่นก็แย่ละเอดามันจะมาฆ่าเรา ไอหมูป่าระวังไอหมูป่าไว้รอมาที่ถัง ตัวนี้ก็จะขึ้นมาลอยหลังระวังนะครับ เอาตัวนี้ก่อนยิงไปเลย ใช้ให้คุ้มมาดักตรงนี้แหละ อย่ามาง้างอย่ามาง้าง จะมายังไอหมูป่าใกล้มาแล้ว มาแล้ววะไอหมูป่า เฮ้ยกระสุนหมดวิ่งครับ อุ้ยลุงนี้เราล่อมาชนระเบิดดีกว่าลืมไปเลย เอาละตกไปแล้วตายปะเนี่ย ยังไม่ตายว่ะ อึดจริงๆเลย เล่นรอบหน้าผมจะล่อมาชนระเบิด ลืมนึกไปเลย เราวิ่งมาตรงนี้ปุ๊บให้มันชนระเบิดซะก็จบ แม่ ลืมนะครับนี่ผมเล่นแค่ รอบแรกให้อภัยผมด้วยอุ้ยเกือบไป เกือบโดนฟันหลังหนีเลยครับ <laughs> หนีเลยแล้วกัน เอาละเก็บของ จะหนีก็ยังห่วงของ โอ้โหเพียบ มีตัวบนหลังคาด้วยหลบก่อน สมุนไพรเหลืองเยี่ยม ปืนกล ปืนกลสาดอุ้ยยังโดน เฮ้ยเหียบเสียบไม่ได้เกือบไป อุ้ยโดนข้างหลังกระสุนหมดอีกชิบหายละ โดนล้อมโดนล้อม ไม่ work ไม่ work เตะแม่งเลยเฮ้ยเฮียเตะตัวนี้ไม่ทัน แม่งจะเตะคู่ซะหน่อยเฮ้ยโดนควาย โอ้ยยากู ครึ่งจะแดกไป <laughs> โอ้ยหนีเลยไม่เอาแล้วไม่เอาละพอเจ็บเจ็บ นู่นที่อุ้ย จะโหนตัวแล้วเนี่ย โอ้โห โผล่เริ่ม part มาก็จะตายอีกแล้ว บ้าจริงเชียวโอเคกินยา สมุนไพรเหลืองกับเขียว เพิ่ม max HP อีกนิดนึง อุ่นใจขึ้นหน่อย แต่ถามว่าสบายใจไหมตอบได้เลยว่าไม่ <laughs> แม่งโหดเกิน เอาละ
I'm seeing quite the crowd here.
ฉันเห็นฝูงคนเพียบเลย เฮ้ย
I wonder what has them so riled up.
สงสัย จริงว่าพวกมันโกรธอะไรกันมานะ เอ้ยลูกสาวประธานาธิบดีไงล่ะ ไม่แปลกใจเลย
Couldn't have picked a worse time.
จะมีเวลาไหนแย่กว่านี้กันไหมเนี่ย
Consider the village infected.
หมู่บ้านน่าจะติดเชื้อกันไปทั่วแล้ว แน่นอน
I've read the file.
ฉันจะดูไฟล์แล้ว ก็ดูว่าทำอะไรได้บ้างนะ
I'll see what I can do.
โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย มาจังหวะเดียวกับที่ลีออนมาตามหา แอชลีย์พอดีนะครับผม <laughs> พวกชาวบ้านมันเลยคลั่งอยู่แถวนี้เพียบ จัดได้ว่ามาจังหวะไม่ค่อยเหมาะ เอาละ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ลีออนหนีออกมากับไอ้หลุย แล้วก็แอชลีย์ ไอ้บ้านที่เราแคมป์แล้วมันบุกเข้ามา ชัดเจนครับ ได้ยินเสียงด้วยนะ น่าจะอยู่ชั้นหนึ่ง โอเค กระสุนปืนกล มีด โอเค เก็บมาก่อน ทุกอย่างมีค่าหมดตอนนี้ เอาแล้ววะได้ยินเสียงข้างล่าง นอกหน้าต่างหนึ่งตัว มีตัวอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว เอาละ จัดการซะ พยายามเก็บเงียบไปก่อนนะครับ <laughs> ถ้ามันกรูเข้ามาลุมเรานี่ก็คือเหนื่อยหน่อยแถมเปลืองกระสุนด้วย เป็นไปได้ก็เก็บเงียบไปก่อน รีโหลดกระสุนให้พร้อมระเบิดหมดแล้ว เอาละมีถังระเบิดตรงนี้หนึ่งถัง เก็บอีป้านี่ก่อน เรียบร้อยจบ เอาละหน้าประตูมีอีกสอง มีถังระเบิดเอ้ยมันเห็นว่า เห็นไหมไม่รู้ยิงแม่งเลย <laughs> เรียบร้อย เก็บ <laughs> ยังห่วงเก็บของ เหมือนจะมาอีกนะหน้าประตูเพลงยังไม่จบมันมีแน่นอนนี่ไงหนึ่งสองเฮ้ยเชี่ยว้าว เฮ้ยเชี่ยเสียบไม่ทันเสียบไม่ทันโดนต่อยไอเวนต่อยผู้หญิง ไอสารเลว ยิงไม่โดนเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยิงไม่โดนเลย เตะแม่งคู่ โอ้ยิงว่าวไปหลายนัด ทำให้รู้เลยว่าไม่ได้เล่นนานมาก โอเคแตกอีกหนึ่ง เหมือนจะมาอีก ยิงยิง ไม่ได้เล่นนานครับดูก็รู้ เรียบร้อยแตก มีวัวตรงนี้หนึ่งตัวเฮ้ยมีของดับ ไม่ได้ครับเงินทุกบาทสำคัญมาก เฮ้ยบนนู้นนั่นแน่เห็นนะอุ้ยโหยิงมายิงมายิงมาทำไม ยิงมาทำไมเล่าเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เตะแม่งเลยกระเด็นเฮ้ยชิบหายมันคอหักมันคอหักขึ้นไปขึ้นไปโอเค โอ้ยเกือบไปละ โอเครอด <laughs> โอ้โหแม่งต้อนรับแบบหนักหน่วงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นึกว่าจะหนักแบบนี้ อ้าวลีออน
Why am I not surprised?
ทำไมฉันไม่แปลกใจเลยนะเนี่ย
So kind of you to keep our friends busy.
นายดีใจสินะที่เห็นเพื่อนเก่าวุ่นวายกว่าเดิมเนี่ย
See if we can find another.
มาดูกันว่าเราจะหาเส้นทางไปที่โบสถ์ทางอื่นได้ไหมนะ เอาละ ย้าย อ้อมไปอีกทางแทน
This way looks promising.
ทางนี้จะไปได้นะ เอาละ เอดานี่มันเป็นสไปเดอร์แมนดีๆนี่เอง เรียบร้อยเตะทียังไม่ตายซ้ำโอเค ที่พื้นมีเครื่องหมายนะครับ มันคือรหัสที่จะใช้เปิดประตูไปต่อ โอเคขึ้นไป นี่ตรงนี้ก็มีนะครับสัญลักษณ์ reload แป๊บ <laughs> เมื่อกี้ยิงหมด เลือดผมก็เหลือนิดหน่อยแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุดสะดุด เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่าง ไป นู่นอยู่บนนู่นอีกตัวหนึ่ง โอ้ยจะล้มจะล้ม ไป เตะหัวแม่งเลยแล้วซ้ำทันทีอย่าให้มันยืน มีดพังไปหนึ่ง สมุดบันทึกโอเคช่างแม่งไปทางนู้นนะครับ มีสัญลักษณ์อยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมสีเหลือง เดี๋ยวไว้เปิดประตูด้านหลังเราเมื่อกี้ ก่อนอื่นมาเก็บไอ้นี่ก่อน เรียบร้อยหัวแตก นี่เก็บเพชรให้ครบ4ยิงเพชรให้ครบ4อันเพชรสีน้ำเงินเมื่อกี้ อันนี้อันที่2จัดไป
Okay.
นี่รหัสอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม โอเคแล้วก็ด้านหลังนู้นมีเพชรอีกที่ผมไม่ได้ยิง สัญลักษณ์สีน้ำเงินนี่ดูในแมปก็ได้นะครับมันเปิดให้ดู เดี๋ยวแป๊บนะ1อันแล้วอีกอันหนึ่งล่ะ นี่ไง แหมเกือบไม่เห็น
One job done.
โอเคกลับไปได้ รหัสผ่านก็คือวงกลมกากบาทแล้วก็3แฉกนี่วงกลมคืออันข้างล่างอันนี้กากบาทนะครับ อันนี้วงกลม แล้วก็ไอ้3แฉกโอเค <laughs> เนี่ยดูไหมเห็นไหมอันนี้นะกากบาท แล้วนู่น3แฉกที่เมื่อกี้ที่พาไปดู ตามนั้น เอาละไปต่อ ไป ปุ๊บ โบสถ์มาถึงโบสถ์แล้วว่ะ
Here we are.
อ้อมมาอีกทางหนึ่ง เอาละเฮ้ยเจอเหยื่อรายแรกละ ประหยัดกระสุนให้ได้มากที่สุด เก็บไปหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่เท่ากับประมาณ 2-3 นัดเลยนะ อย่างต่ำนะบางตัวมันเยอะกว่านั้นอีก อ่ะ2ตัวแล้วประหยัดได้เป็นแม็กแล้วเนี่ย แต่ก็เสียมีดแทนนะครับ อีเจเห็นแล้ววะเนี่ย เห็นป่าวะ เฮ้ยมันเห็นแล้วชี้หน้าด่าพ่ออีกแล้วลบอย่า2 3โอเค3นัด บางตัวก็3นัดบางตัวก็4นัดนะครับแล้วแต่ เผื่อยิงพลาดด้วยรวมกันก็แม็กหนึ่งอ่ะ2ตัวเฮ้ย1 2ถ้าเตะแบบนี้ก็คุ้มหน่อย2นัดจบ เข้าไปเก็บของนะครับ จริงๆเราจะกลับมาตอนที่ ไปโบสถ์แล้วก็ได้นะแต่ว่าผมกลัวมันจะวุ่นวายเก็บตอนนี้แหละ ไปขึ้นไปด้านบนได้ ไปที่โบสถ์ครับ ตอนนี้แอชลีย์น่าจะยังอยู่ในโบสถ์อยู่นะ เอาละ ไหนดูลุยซิ นัดว่าเจอกันที่โบสถ์แต่มันไม่มานะครับ ไม่อยู่ เขาอยู่ไหนกันนะ เอาละครับ ประตูโบสถ์ยังไม่ถูกเปิดแสดงว่าลีออนยังไม่มานะครับ ด้านบนมีระฆังนะครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าที่ EP แรกอะลีออนมันรอดมาเสียงระฆังดังได้ยังไงนะครับผม ปึ๊บ ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ได้ยินเสียงปืนครับ
Sounds like he could use
ดูเหมือนเขาจะต้องการความช่วยเหลือสักหน่อยนะ เอาละนี่แหละ ที่มาของระฆังที่มันดังช่วยเราใน EP 1เอดานี่เองเป็นคนสั่นระฆังนะครับ ทำให้ลีออนรอดจากฝูงตีนมาได้ <laughs>
La campana.
โอ้ย ได้เวลากินข้าวแล้ว
Hay que obedecerla.
มาได้ยินเสียงระฆังมันก็เลิกโจมตีลีออนเลยนะครับ อันนี้คือ cutscene เดียวกับตอนที่เราเล่นเนื้อเรื่องลีออน
Tenemos que servir.
ลีออนแม่งยืนงงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ท่านลอร์ดแซดเลอร์ <laughs> ไปหมดเลยครับ นี่แหละ เอดาช่วยลีออนเอาไว้ครั้งที่หนึ่ง
Don't worry, Leon.
ไม่ต้องห่วงนะลีออน
First time's free.
ครั้งแรกนี่บริการให้ฟรีๆ <laughs> ช่วยแบบไม่คิด
Don't keep me waiting, Louis.
อย่าให้ฉันต้องรอนานนะหลุย <laughs> เอาละรออยู่นานสองนานหลุยก็ไม่มานะครับ หลุยมันโดนจับอยู่ใต้ดินไง เอาละ
We just lost Lewis's signal, somewhere in the vicinity of the forest.
เราเพิ่งขาดสัญญาณกับหลุยไปที่ไหนสักที่ในบริเวณป่า
Expect the worst.
เลวร้ายกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย
That's near Mendez, isn't it?
ใกล้เมืองเมนเดสใช่ไหม
He has a house there.
เขามีบ้านอยู่ ที่นั่นไปดูหน่อยก็ดีนะ
Could be worth taking a look.
Do it.
ก็ได้
I'll see what I can find from my end.
ฉันจะลองดูว่าจะหาอะไรได้บ้าง เลิกกัน โอเค นี่คือห้องที่ลีออนมานะครับผม เ ขาน่าจะมีปัญหาอะไรนะแอชลีย์
Should have known he'd be trouble. I bet Leon
ฉันพนันได้เลยว่าลีออนมาที่นี่เพื่อช่วยเธอ รู้ดีแหมเกลียดนัก รู้ดีจริงๆ ตรงนี้ขึ้นได้นะครับ นี่ จะมีให้เก็บรังนกตรงนี้ แล้วข้างในก็จะมีเสียงแอชลีย์ร้องไห้อยู่ ได้ยินปะเบาๆนะครับ แอชลีย์ร้องไห้อยู่ ตอนนี้ลีออนยังมาไม่ถึงนะครับ ในเรื่องตอนนี้น่าจะแบบลีออนกำลังออกจากบ้าน ไอตัวใหญ่ๆอะที่มันเตะลีออนหลับอะ <laughs> ไอหลุยก็น่าจะเพิ่งหนีออกมานะครับ พร้อมลีออน เพราะว่าเอด้ามาหยุดรอตรงนี้นานอยู่ แต่หลุยก็ไม่มานะครับ ไป กินยาซะหน่อยก็แล้วกันดีไหม ให้เลือดเต็มไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าไอ้พวกนี้ เปิดหีบ ไป นั่นแน่
Hurry on to the church.
มาเป็นฝูงเลยนะ
You don't want to be late.
เตะซะหน่อย โอ้โหอึดจังวะ เดี๋ยวยิงเรามาตั้งหลัก แตกมึง ยังไม่แตกอีกเหรอเกินไป เฮ้ยอ๋อมันมา เพราะเราสั่นสั่นกระดิ่งไง สั่นระฆัง โอเคมันไม่ตีเราก็ดีละ <laughs> จริงๆไอ้2-3ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ตีเราก็ได้นะแต่เราดันวิ่งมาข้างหน้าพอดี ไม่งั้นเราคงโดนมันรวบ เอาละพ่อค้าเอ้ยพ่อค้าอยู่ว่ะ
Hey, stranger.
เฮ้คนแปลกหน้า อยากจะซื้ออะไรหน่อยไหมล่ะ
So what are you buying?
Picked quite the place to set up shop,
<laughs> นาย เลือกตั้งร้านได้ดีเลยนี่พ่อคนแปลกหน้า
stranger.
Aye.
ใช่ แล้ว
And look what it brought.
ดูสิว่าฉันมีอะไรบ้าง
Well,
เอาละเรามาทำธุรกิจแรกของเราให้มันน่า
first
จดจำดีกว่านะ
business.
เรื่องของมึงเดี๋ยวก่อนขอเก็บของก่อน โอเคได้มาอีก600มาว่ามา
Ah, I see you two.
โอ้ดูซิว่ามันมีอะไรดีบ้าง
Welcome. Good stuff, stranger.
นี่เราทำ mission ผ่านแล้ว
Got some rare things on sale, stranger.
จริงๆก็ มีพวกกระเป๋าอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกัน
What's that? How have we procured these curiosities?
ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อไม่รีบไม่รีบ ลูกซองเอามาเลยครับ 1บอก
You don't want to know.
ของเต็มเดี๋ยว นะ
Let us know when you've made some room.
ให้มันจัดอัตโนมัติ กด Alternate กด Alternate โอเค ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ขอโทษด้วยถ้าแบบงือๆงะๆนะครับ
That
ผม
is very easy to handle.
ต่อไปก็เหลือ เงิน 9,000
It will be perfect for you.
อยากได้กระเป๋าว่ะ ขออนุญาตขายของแป๊บ ไอ้พวกเพชรนี่ผมเก็บไว้ก่อนนะเผื่อไว้ผสม ยังไม่รีบยังไม่รีบ
Your valuables won't do you much good in the grave.
โอเค ที่ เหลือขายเลย
A deal well struck.
เรียบร้อย แล้วก็
<laughs>
ซื้อกระเป๋าก่อนแล้วกัน
All yours, stranger.
ต่อไปก็อัปเกรด ซ่อมมีดก่อนแล้วกันอ่ะ
Good luck to you, stranger.
เอาไว้ป้องกันตัว แล้วก็อัปเกรด ปืน
Try that on for size.
พก โอ้โห เงินไม่พอแล้ว
Not enough cash, stranger.
เหลือเงิน 3,900กะจะอัปเกรดปืนกลด้วย สรุป
Gotta
ได้แค่ปืนพก
I'll keep a lookout for items then.
โอเค ก็ยังดีวะ เอา shortcut ปืนลูกซองไว้เลข3ไรเฟิลไปเลข4ซะ ส่วนระเบิดเดี๋ยวเราจะไปเลข5แทน ประมาณนี้ก่อน ยึดไว้ประมาณนี้ก่อน โอเค ระเบิดแฟลชไว้เลข6ใกล้ๆกัน เวลาค้นหาจะได้ง่ายหน่อย
Suit your needs,
ไป
eh?
เอาละเดี๋ยวเราน่าจะกลับไปถึงที่ cutscene ลีออนเมื่อกี้ ไอในหมู่บ้านอะ เปิดหีบซะ First Aid เอกสาร ตอนนี้อะไรที่เป็น item เป็นของนี่ผมต้องหาเก็บให้หมดอะ ของมันต้องกินต้องใช้ว่ะ มาเปิดมาปืนพกกระสุนปืนพก ถังอีก2กระสุนลูกซองและกระสุนปืนกลโอเค ตรงนี้ล่ะ กระสุนปืนพกโอเคดินปืน แล้วก็เงิน เอาละทีนี้ครับกระสุนซะหน่อยเอาลูกซองมาเพิ่ม ลูกซองมี6นัดเพิ่มหน่อย แล้วก็ กระสุนปืนกลกับปืนพก เอา ไรเฟิลแล้วกัน ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราได้ดินปืนเพิ่มค่อยลุยต่อ cutscene อีกแล้ว เอาละเสียงตัวอะไรร้องอีกแล้ว มันไม่ใช่อะไรที่ดีแน่นอนเอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้อีกละ แผ่รังสีห้ามเราหนีนะครับ บังคับสู้อีกละ เอด้าปวดหัวเฮ้ยมาอีกแล้วอย่า แม่งล่องหนได้มันแยกร่างได้เว้ย ยังไงล่ะเนี่ย เอาแล้ววะ มา
You won't let me go so easily, huh?
บังคับสู้ จะไม่ปล่อยฉันไปง่ายๆสินะมา เฮ้ยยิงยิงยิงเฮ้ยเหี้ยหายตัวมาเฮ้ยเฮ้ย เย้ยโอ้ยเกือบไปไม่โดน ดีนะเดินถอยหลังไว้ วิ่ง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 อย่าอยู่กับที่ ไปไปไปโอเค ดีนะมันยังไม่แยกร่างเฮ้ยลบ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  โอเคเฮ้ยเหี้ยขนลุกเลยน่ากลัวเฮ้ยเหี้ย อะไรของมึงเนี่ย อ่ะ reload ช้าเหลือเกินลุงนี้อัปเกรด reload ดีกว่า เฮ้ยโอ้โหเกือบไป โอ้โหดูแขนมันดิ เฮ้ยจะไม่เป็นไรเหรอโอ้โหเกือบไป เร็ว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 ทำเหี้ยอะไรก็ทำ reload ทำหาอะไรก็ทำเฮ้ยหาย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยข้างหลังมาเนี่ย อ๋ออยู่ข้างหน้าโอเคเหี้ยหลอนว่ะ เฮ้ยโอ้โหโอเคโอเคล้มพอดี เตะโอเค reload ด่วน ชิบหายแยกล่างแล้วปะเนี่ย มันเหมือนแบบลองแล้วทำให้เราสูญเสียประสาทการรับรู้การมองเห็นเฮ้ยเหี้ยมาด้านตัวด้านขวา เออยิงมันยิงมันยิงมันเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยยังโดนโอ้โหทีเดียว เลือดลดไป1 ใน 3เฮ้ยเหี้ยมาอีกแล้วโอ้โหโดน2ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว อย่าตันอย่าตัน อย่าจนมุมครับเฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยลบเฮ้ยลบแม่งเยอะเกินเฮ้ยโดดหลบได้ไอ้เหี้ยโดดไปหามันอีก มา มา เฮ้ย เอ้ยโดนจับไอ้เหี้ยเอ้ย บังคับโดนเหรอวะเนี่ยเอ้ยหลบยากจังวะ โอ้ยต้องฝึกอีกเยอะเลยวะถ้าจะหลบได้เนี่ย โอเค เลือดเราพอได้อยู่ลูกซอง ลูกซองก็ช้าต้นเกมเป็นงี้แหละ ปืนอะไรก็ช้าไปหมด ยังไม่ตายเหรอเฮ้ยโอ้โห ผมว่าไอ้เฮียนี่ตามเราทั้งเกมอะบอกเลย
The fog.
หมอกเริ่มหนาขึ้นแล้ว ชิบหายมันเป็นภาพลวงตาเปล่าวะไอ้เฮียยิงไม่เข้าด้วย เฮ้ย ลบ เฮ้ยทางตันเฮ้ยออกขวาโอ้โหเกือบไป ไม่ใช่เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย มาเยอะเกินอะเหมือนทุกตัวแม่งตบเราได้หมดเว้ยไม่มีตัวไหนเป็นตัวปลอมเลยไงวะเฮ้ย โดนอีกแล้ว ไอ้เลวไอ้เลวโอ้ยกรีดมันมีดหัก ใช้ยาก่อนเดี๋ยวตายห่า โอ้ยลนไปหมดละ ไปยิงอัดมัน ยิงให้หมด มีด ปาดคอมัน
Not fond of
ไอ้เหี้ยยังไม่ตายเหรอเกินไปแล้วเฮ้ยลบ reload ก่อนปืนกลเหมือนใช้ดีว่ะ รอบหน้าต้องเอาปืนกลอัดมาละ ระเบิดเอาไปกูมีให้มึงหมด เฮ้ยเหี้ยไม่เป็นไรเลยเหรอ โอ้โหมึงไม่ให้เกียรติระเบิดกูเลย <laughs> ปาไปเป็นลูกเอ้ยเฮ้ยเหี้ยกันได้รอบนี้ ไอตัวนี้ตัวจริงไอตัวที่มาปาดเรานี่เหมือนจะตัวจริงเฮ้ยภาพแม่งมัวมาก อุ้ยโอ้ยจะตายแล้วโอ้ยอย่ามา ยุ่งกับกูโอเค แม่งเอ้ยจะตายแล้วเอ้ยสาดเข้าไป โอเค เฮ้ย เหนื่อยจังวะ จบได้ยัง ตายได้ยัง โอ้ยเออยิงไม่โดนครับ วืด เอด้าเป็นอะไรวะเนี่ย มันเล่นกับจิตเราเปล่าวะการที่เราเห็นมันหลายตัวเนี่ยอาจจะเป็นแบบมันปวดประสาทเราเว้ย ไม่รู้นะครับต้องรอดูต่อไป หายไปละ เหมือนมีมิติเกิดขึ้นมาตอนสู้กับมัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันเอด้ากูก็เล่นพร้อมมึงนี่แหละ <laughs> โอเคแถวนี้น่าจะมีของให้เก็บบ้างมันต้องเก็บแล้วล่ะ
Now for the village chief's house.
เพราะว่า ตอนนี้ของใช้ไปเยอะมากเลยครับ เอาละ ขึ้นไป เก็บของก่อน ลีออนน่าจะเพิ่งบวกแถวนี้ไป ระเบิดโอเคชดเชยลูกที่โยนไปเมื่อกี้ มีอะไรไหมไม่มีโอเค ต้องหาเก็บของกันครับตอนนี้ เอาเท่าที่ได้อยากได้ยาตอนเนี้ย <laughs> โคตรต้องการยาเลยพูดตรงนี้เลย ส่วนลูกซองเก็บมาซะ ลูกซองแอบไม่ work กว่าเจอตัวเมื่อกี้มันโดนยิงแล้วมันไม่ชะงักเลยอะ reload ไป โอ้เลือดเหลือแค่แบบ1 ใน 4ประมาณ น้อยมาก โดนตบแบบทีหนึ่งสองทีน่าจะตาย โอเคห้องนี้ล่ะ ถังเศษเหล็ก โอ้ไม่มียาให้จริงๆวะเนี่ยใจร้ายโคตร โอเคมีแต่เงินว่ะ อาจจะต้องเอาเงินไปซื้อยาเก็บไว้บ้างละ <laughs> สำหรับผมนะ คนอื่นเขาเล่นเขาหลบได้ไงผมหลบไม่ได้ เอาละอันนี้ที่เดิม ตรงนี้มีอีก2ถัง กระสุนเพียบเลย ขอยาหน่อยเถอะ ตรงนี้ขึ้นไป เปิดซะ ถ้ามากับลีออนก็ต้องให้แอชลีย์โดดเข้ามาในเนี้ย แต่มาเอดาคือโหนขึ้นมาได้เลยสบายมาก กระสุนเริ่มเยอะขึ้นนะแต่แม่งไม่มียาเลยวะ เตะถังตรงนี้ไปไม่ได้ปิด นี่มีอะไรไหมไม่มี โอเคเข้าไปในบ้านนี้ได้ ไม่มี เปิด ลิ้นชักนี้ต้องใช้ lockpick โอเค
Rotten.
โอ้ยเน่า <laughs> โอเคเฮ้ยไข่ไก่ เยี่ยม สวยงาม ไข่ก็เอาไว้เติมเลือดได้นิดหน่อยนะครับก็ยังดีอะไรวะเมื่อกี้ เหมือนเกี่ยวอะไรได้ น่าจะจุดเดิม ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะ <laughs> เห็นใจผมหน่อยเสียเวลานิดนึง เพื่อให้ part ต่อๆไปเราได้เล่นนะครับไม่งั้นแม่งตายห่าขนาดฟาร์มขนาดนี้ยัง จะเอาไม่อยู่เนี่ย ตรงนี้ล่ะ ไม่มีอะไรว่างเปล่า ตรงนู้นไม่มีมีข้างใน <laughs> แม่งต้องเก็บว่ะอะไรก็เก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะครับ เพชรนี่ก็เอาไปขายแดกได้ยาไม่มีเลยนะครับ <laughs> หาทั้งหมู่บ้านไม่มียาสักต้น ขอบใจจริงๆ ได้ลำบากสมใจแล้วกู <laughs> โอ้ยชีวิต ไปต่อ กระสุนนี่ถือว่าไม่ขัดสนแล้วนะครับ
Should be just up ahead.
น่าจะอยู่ข้างหน้านี่ละ แต่ยาขาดมาก <laughs> เอาละเปิดตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย ขอสมุนไพรสักต้นก็ไม่ได้ <laughs> พอแม่งจะเจอเยอะก็เจอเยอะเลยนะครับพอไม่เจอก็ไม่เจอเลยยานี่มันเกินไปจริงๆ เฮ้ย เสียงปืน ไหนดูสิ เป็นจังหวะที่เอด้ามาช่วยลีออนไว้ ในบ้านของไอ้ผู้ใหญ่บ้าน
Your blood has
เลือดของแกตอบรับของขวัญนี้แล้ว ยิงนี่ไง สาเหตุที่ลีออนรอดครั้งที่สอง เพราะเอดาช่วยไว้อีกแล้ว งงดิ แต่ยิงหัวแล้วไม่เป็นไรนะครับแค่หมวกหลุด ผมว่ามันกลายร่างแล้วมันกระจอกขึ้นไวตัวเนี้ย <laughs> ตอนที่มันเป็นแบบร่างเนี้ยแม่งดูโหดเหมือนมิสเตอร์เอ็กเลย ใน Resident Evil 2 ดูแบบน่าเกรงขามดูแบบน่ากลัวแบบไม่อยากเจออะไรเงี้ย ของขวัญ ในเลือดฉันเนี่ยนะ พอมันกลายร่างปุ๊บดูกระจอกเลย <laughs> ตอนที่มันไม่กลายร่างดูโคตรเก่งยิงไงก็ไม่ตาย ออกบ้านมาละ เอด้าหลบอยู่ข้างบน เฮ้ยหลบก่อน หาเราไม่เจอละสิ ไม่อยากสู้กับมันเลยว่ะไอตัวเนี้ย รอดไปนะลีออน